มึงจะเผาหน้าร้านมันเลยเหรอ
ดูดิแม่ง ไม่ใช่อะไรจุดแค่ปืนข้างมันเกิด ไม่มีไฟแช็กไม่มีที่อะไร
เออความจริงมันต้องมีไฟแช็กนะ ยิงเหี้ยตำรวจอยู่หลังมึงเนี่ย
โอ้ตำรวจ ไอ้สัตว์
I can do that.
วัด <laughs> ไอ้เหี้ยเสียงคนดังเลย วัด อืม อืม
รอกูแบบรอกูแตกแล้วโอ้โหตำรวจเลยไอ้เหี้ย
เออ
มันจะโหดเกิน
<laughs>
มาเอารถตำรวจกันเลย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ของขาไอ้สัตว์มันซ้อนเหรอวะ เอาไอ้เหี้ยนี่ขี่มาไง เอาไอ้เหี้ยนี่ขี่อีก
เอา
ดีแท้ มา เฮ้ยอย่าบังไอ้สัตว์อย่าบังไอ้เหี้ยกูจะเท่ซะหน่อย <laughs> แค่นี้ก็เอานะ
ไหวไหมเนี่ยแตกแล้วกู
เฮ้ยมีเครื่องบินไปหามึงทางนั้น
แหวก
<laughs> ดับเลย
ล่วงบอกว่า ล่วงเลยเฮีย
ร่วงเลยเหรอ
ค่อยๆลง
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยโดดร่มมาแล้วน่ะ เฮ้ยขึ้นมาไล่เหี้ยขี่รถไปด้วยน่ะ ไปด้วย
โอ้โห รถมันสมประกอบนะ
ขี่มายังไงวะเนี่ยขี่มาจากไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวโยนอีก
<laughs> กูโยนดักหน้าแล้วก็ระเบิดเลยนะ
เออเออโยน
อะเอาเลยไหม
เออเอาเลย ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้ ห้องสัตว์ยิงเครื่องบินมันระเบิดไม่พอ
ไม่
โอ้เขาอุตส่าห์ขับมารับ
ทำลายรถสุดแสนรักของมันอีก เฮ้ยยังมารับอยู่ไอ้เหี้ยวิน
เกี่ยวกันเข้าอีก
เออ <laughs> ยังมารับอยู่อีกนะ เฮ้ยอะไรตกกลาง
โอ้โห
ไปด้วยกัน
โอ้
ไปไปเลย โอ้ come on
เอือ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่คงแค้นนั่นแหละไอ้ไปแล้วยังไม่สนใจแล้วละ มันโดดง่ายเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเลย
ขอรับโอ้ยเฮ้ยทำไมมันดำดินอย่างเงี้ยน่ะ
ครับ
รถที่อะไรดำดินได้ด้วย
รถประกัน
ไอ้นี่รถนี้น่าจะแรงสุดๆละจากบนรันเวย์นี้ไม่มีรถคันไหนแล้ว เอาไอ้เหี้ย
โอ้ย โดนชนเมื่อกี้ มันวิ่งมาเอาแล้วมันวิ่งมารถคือแล้วอย่าอย่า อย่า
เหี้ยโอ้ยทำไมปิวงั้นน่ะโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเร็วเลยสัตว์
ยิบยิบยิบจอดด้วย
จัดเลย
อ๋อ ล้มไม่เป็นท่าเลยเฮีย ไอ้ซะแหละ
ไกลเกินว่ะ <laughs> คือตามจองร้านจองหานมึงไอ้สัส
ไม่ทันละ ตรงนี้แหละ มันต้องบินมาเอาเครื่องบินแน่นอนเจส ได้กลับมาบินอีกครั้งแล้วเราใกล้ถึงแล้วด้วย
กำลังบินเลย
เราใกล้ถึงแล้วด้วยมา ลงเลย ดิ่งดิ่ง ดิ่งดิ่ง
ดิ่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยดิ่งเลยอยู่ไหนวะ
โดดร่มไหมโดดร่มไหม
ไม่โดดเอ้ยโดดป่ะโดดโดดโดด
โดด
โดดเลย
โคตร
เอ้าไอ้เหี้ยเลยไอ้สัตว์ โว้ยเอ้ย
เป็นไปคนเดียวอ่ะ
เอาขึ้นได้คนเดียวอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรเกาะไป เฮ้ยเดี๋ยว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  แป๊บนึง ไอ้เหี้ยขึ้นดิสัตว์ขึ้นไอ้เหี้ยนอน ชิบหายแล้วกู ไปเลย เออล่วง
ไอ้เหี้ย ว่า
<laughs> ช่างแม่งเหอะปล่อยกูตายกัน
ตายมึงตายก่อนวะ
ปล่อยกูตายกันเอื้อ เหี้ย อืม ปล่อยแม่งเลยสัตว์
ตายเดี๋ยวกูจะบินไปหา
เอานี่นี่ เอื้อ เอื้อ สัตว์เอ้ย มีคนลงได้เหี้ย มีซ้อนหน้ากันครับผม เออ
โอ้ย
ลุกขึ้นหน่อยดิ
เอา
ไอ้สัตว์เอ้ยไหนเอ่ยเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างเว้ย
มาหาเราพร้อม นั่นน่ะ
เห็นละ ยิงแม่งเลย เฮ้ยระเบิดแล้วเหี้ย
เออ
เฮ้ยมีรถมีรถมันมีรถ
เออไม่เอาไม่เอาไม่สู้แค่นี้ เอาเฮ้ยมันอยู่ด้านล่างแล้ว
มันเกิดตรงนั้นนี่ว่ะ เฮ้ยเหมือนโดนเล็ง
นกนกเออ
โอ้โห เล่นของหนักเล่นของหนักไอ้สัตว์
เออ นี่แหละเราเกิดแถวนี้แหละฆ่าแม่ง
ทำเลดีด้วยสัตว์ อืมทำเลดีด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยหนีหนีหนี อืมเต็มหัวไอ้สัตว์ <laughs> เต็มหัว
เฮ้ยมีฮอติดกูเลย
เฮ้ยอย่าให้มันขึ้นได้นะเฮียเอ้า
โอ้ใครวะเนี่ย
ไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย
เออ ใครวะ น้องผมเกาะพร้อม อาร์ พี จี อาร์ พี จี แล้วก็ยิงหน้ากระจกอ่ะ
เอาเหรอไอ้สัตว์เอาเหรอ กูมีระเบิดมือนะเฮีย
ไอพีจีก็เข้าระเบิดมือก็อยู่
ร่วงไอ้สัตว์ อืม เออ
อืมเจ็บ
ระเบิดอะไอ้เหี้ยระเบิดเลย
เจ็บ
จะเอาฮอกูไปไหนไอ้เหี้ย
ไปไหนจะเอาไปไหน จะเอาไปไหน
<laughs>
อืม
คาที่เลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเกิดอยู่น่ะเกิดอยู่เว้ย ข้างนี่พอดีเลย
Get that son of a bitch! Surprise, motherfucker.
เอื้อโอ้โหตำรวจไอ้เหี้ยลูกซองอัดหัวเลยไอ้สัตว์ ตำรวจเหี้ยนี่โหดสัตว์ ตายเลยไอ้เหี้ย <laughs> โดนระเบิดอัดหน้าไอ้เหี้ยนั่นบินกลับมาไอ้เหี้ยบินกลับมาแล้ว เฮ้ย
ยิงกลับมาได้เอ้ยมันจะยิงอันติมันจะยิงอะไรนะมันจะยิงอะไรทีมาเดี๋ยวกูยิงกลับ
มีจีใส่นะเว้ย
เพื่อ
โอ้โหชิบหายแล้ว
เอ้าอยู่ไหนวะ
กูลงเลยเหี้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรแรงเอื้อ โอเคเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตามตัวแล้ว
อืมระเบิดคู่เลยสัตว์ <laughs> ข่าวตายเหี้ย เฮ้ยมีรถ หัวกะโหลกนี่คืออะไรวะ
ตอนนั้นแหละเฮ้ยเจสไอ้เหี้ยชิบหายละ เฮ้ยเจสมันจอดอะไรเนี่ยวะ
อะไรวะ เอามึงยิงรถพุ่งก่อนละ
ไป
อือหือ กูโดดเลยฮะตอนนี้ ตายเลยสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอารถถังมาไอ้สัตว์
ฮะ
กำลังเอารถถังมากำลังขี่มาทางนี้ หายแล้ววินหนีแล้ว ฮอเหี้ยเนี่ยมันมันคล้องไงวะกูไม่เข้าใจ มาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม เสียงน่ากลัวมากเลยสัตว์ กูบินแล้วเหี้ยกูไม่สนใจละ ทำไมมันยิงโหดอย่างนั้นทำไมถึงยิงโหดแบบนั้น
ขับมาแล้วน่ะ
อย่ามายุ่งกับกูไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์ มึงจะซ้ำมันใช่ไหมวิน
มันยิงเลยเอ้ยเดี๋ยวยิงยิงไม่ได้วะ
ยิงยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ เฮ้ยกูขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไปละ ตกเบรก
ไปเลย go go เปิดเพลงเหี้ย
เออ
<laughs>
ระเบิดเครื่องบินไทยมาก
มึงระเบิดได้ด้วยเหรอ
เออ
เอามึงวานแปะไว้ใช่ไหม
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยโคตรขี้โกงไอ้สัตว์
อืม
ทำไม อาร์ พีจีกูเหลือ
มันไปเลยกูตามมึงสุดขอบฟ้าไอ้เหี้ย มาเข้ามา
โอ้โห อู้ตายเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันมาแล้วจ้า
มาแล
เฮ้ย
้ว
จอดก็ได้นะ เดี๋ยวกูยิง อาร์ พี จี ใส่มัน
ยิงไม่โดนอ่ะเจ๊อ่ะมันเร็วเกินอ่ะ
เหรอ
เออ
มันมาแล้วเหี้ยวิน โอ้โห
เรือ
กูโดดไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเดี๋ยวไปเตะมาจากไหนเยอะแยะวะยิงโดนไหม
มันไกลเกินว่ะ มันกำลังวิ่งออก ลองบินใกล้ๆอ่ะ วีโชว์เหนือเมฆให้ดู นั่นแหละน้องพี่ อู้ ยังไม่โดน <laughs> อยู่ไหนวะ จะบินบนหัว อ้ว ไอ้เหี้ย
รถเนี่ย
เออ
ล่วงไอ้สัตว์
เช่นเดิม
ฮ่า
ล่วงแล้วเหรอเอาล่วงแล้วเหรอ
ล่วงเลย เออ
ไอ้ยาก
<laughs>
มันขึ้นมาเลย
ยิงแหลกไอ้สัตว์ มา เอาไงไอ้สัตว์ บู โนบว่ะโนบสัตว์ เอาไอ้เชี่ยนี่ไม่สนเลยนะเฮ้ยเสียงรถกูยิงรถทิ้งไอ้สัตว์เออดันรถไปไกลเอารถไปไกล
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเอารถคันนั้นแล้ว
มันลงมันล้มเมื่อไหร่นะถ้ามันล้มเมื่อไหร่นะ
เอารถ ล้มเมื่อไหร่รู้เรื่องแหละเดี๋ยวก็ล้มเชื่อกูเถอะ
ยิงให้ระเบิดเลย
แต้ม นั่นไง เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ววิน
เออ เฮ้ยเดี๋ยวมันออกหมดแล้วแล้ว
เฮ้ยมันมัน มันปวดหมดแล้ว
ยิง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 
คนปลิวเลยเหี้ย
มาขึ้นมา
เฮ้ยไปด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ
เป็นของแรงว่ะ
โอ้ย อ๋อหลบได้อีกแล้ว
เพื่อล่วง
อืม
<laughs> อยู่กลางถนนเลยเว้ย มันท้าทายอำนาจนี่หว่าไอ้สัตว์
อาพาหน้ามืดเหรอ ไอ้เหี้ย
ปิ้นไอ้เหี้ยปิ้นอ่ะ เออ กูไม่ให้ขึ้นไหนสัตว์กูไม่ให้ขึ้น กูไม่ให้ขึ้น เฮ้ยไอ้เหี้ยวินรถถัง
เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยขึ้นรถถังดิขึ้นรถถังไปดิ
เอื้อ
เอ้า
<laughs> มันไม่ตายใช่ไหม ตลกอะไรเหี้ย
Hope that works out for you.
นี่แหละ
ตังกูแม่งหมดเลยตอนนี้เหลือสองแสนกว่า
อะไรอ่ะ เนี่ย ไอไอร่มชูชีพนี่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วลูกชูชีพมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ฮะ แล้วลูกชูชีพใครมาอยู่นี่วะเนี่ย นี่กูเดินอ้อมก็ได้เว้ย ยี่นี่กวนตีนเราไอ้สัส
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกเอามาเลยเดี๋ยวมันจะเปิด กูจะเปิดโหมดละ
ตอนนี้กูออกไปไม่ได้เนี่ยแม่งร่มชูชีพไม่งตัน
เดิน เดินอ้อมข้างๆดิเฮีย ไปแล้ว
ใครมากางร่มชูชีพในร้านวะ
กดชิปวิ่งนะ
เออ
ไม่ต้องใส่ใจละ เข้าเมืองกันดีกว่าเฮีย
นินจานี่เนี่ย
ไปตั้งหลักกันนู่นก่อน ตอนนี้กูกำลังช็อกเรื่องปืนหายมากเลย กี่โมงแล้ววะเนี่ยกูจะหลับละ ตีหนึ่งแล้วเฮีย
โอ้ยเหี้ยจานบินพ่อมึงตาย
เฮ้ย UFO ไหนมาวะมันมาจอดตรงนี้วะเนี่ยจิมมี่เห็นไหม
นี่นี่ ยังไม่ออกจากเดิม
ไอ้เหี้ย UFO มันยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่ไหน
ก็มึงก็หันหน้ามาสิจิมมี่
เห็นในแบบว่าที่เป็นลูกขาวๆแล้วก็เป็นวงกลมวงฟ้าๆรอบ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ขาวๆนะ
มึงหันมาทางกูเนี่ยลำบัลเริ่มเลยเนี่ยมึงไม่เห็นก็บ้าละไอ้เหี้ย
เออ
ลำโคตรใหญ่เลย
โดนอะไรอ่ะ
โดน ยู เอฟ
กูกำลัง
โอ
กูกำลังบินกับจิมมี่อยู่
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้สัสเห็นละ
เห็นไหม โคตรใหญ่เลยเหี้ยเครื่องบินเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
กูกูคงเป็นผู้ถูกเลือกอะไรเงี้ยป่ะมาจอดที่กูเนี่ย
เนี่ย
เมื่อกี้โดนเลยตาย
ก็มันจอดชนกูเนี่ย กูไอ้จิมมี่ร่วงกันตายคู่เลย ลงลงเลยเออลงเลย
โอ้
<laughs> ยืนได้ด้วยนะโคตรเจ๋งเลยแต่
อาคิวยูโอ้โห แม่งตำรวจเต็มไปหมด
น่ากลัวดีนะ เออไอ้เหี้ยนั่นร่วงมาละเออ <laughs> แปะ โอ้โหมึงเล่น อาร์ พี จี เหรอ
สอยแม่ง รวบด้วย เออมา
เออ
รถจ่ารถ เอ้ยขึ้นหน่อยไอ้หนู
เออตายเลยเหี้ย <laughs> เออ คอระเบิดอีกโอ้โหโคตรสวยเลย ไปพอเหอะไอ้เหี้ย
I'm like, hey, what's up? Hello. She my